ว่าด้วยอานิสงส์ที่เป็นกำหน,นดกฎหมายไว้ผู้ใดได้คดสงเทราพราพิเศษพระสง์เจ้าพิพุองค์ใดองค์หนึ่งด้วยความเหลือมใสศรัทธาจะได้มีพระอานิสง์อยู่แปดสิบมหาครับคำว่าภาระอานิสง์แปดสิบมหาครับนี้ได้แก่อันไหน ได้แก่วผลบุญที่อำนวยผลให้ได้เสวยความสุขในขณะที่พวกเขายังอยู่ในวัฏฏะสงสารจะได้อํำนวยผลให้เป็นสุขที่เกิดแล้วเกิดแล้วแต่ละภพแต่ละชาติถึงแปดสิบมหาครับมหาครับหนึ่งแท่ปีแท่งล้านปีนนั้นเท่ากำหนดโดยเป็นการหนักของ พะหลายล้านปีนั่นเรื่องพอนสดนการให้ผลสุขแบบสิบวัญากับคือออานวยออานวยผลให้ในแต่ละชาติแต่ละศาตรที่เกิดแล้วหลายหอยหลายฟังหลายล้านชาติอันนี้คือพอละอนิสงส์ที่ประกาศฏิบถึนพ้นกำหนดในอานิสงส์ของการลดสงเทราพิเศษ